นายชัยชาญเจริญสุขนะครับหรือว่าทางสรทเนี่ยเขาออกมาเปิดเผยการส่งออกไทยในเดือนมกราคมมูลค่ากว่า สองหมื่นสองพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันนี้ขยายตัว ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ เลยเมื่อเทียบกับเดือนเดียวกันของปีก่อน คือปีก่อนปี หกหก เนี่ยส่งออกไทยไม่ดีเลยนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขการขยายตัวมกราหกหกกับมกราหกเจ็ดเนี่ยตัวเลขมาเลยดูสวยไง
ค่ะ
มกราหกเจ็ดเนี่ยขยายตัวได้ตั้ง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คิดเป็นเงินบาทเนี่ยก็เท่ากับ เจ็ดแสนแปดหมื่น กว่าล้านบาทขยายตัว สิบจุดสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากทองคำน้ำมันและอาวุธยุทธปัจจัยนะฮะเพราะว่าการส่งออกในเดือนมกราคมก็ขยายตัว เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ เลยนำเข้าเนี่ยก็ขยายตัว สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับทำให้ดุลการค้าของไทยเนี่ยขาดดุลอยู่ สองพันเจ็ดร้อย กว่าล้านดอลลาร์สหรัฐหรือว่าแสนกว่าล้านบาท การส่งออกทั้งปีเลยนะฮะทั้งปี หกเจ็ด นี้เนี่ยคาดว่าโตได้ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเศรษฐกิจจีนฟื้นตัวดีและการเป็นคู่ค้าหลักของไทยก็สินค้าส่งออกสำคัญนะฮะก็ยังเป็นยางพาราผลไม้พลาสติกมันสำปะหลังแล้วก็พวกกลุ่มอุตสาหกรรมยานยนต์ชิ้นส่วนประกอบและชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์นะครับปัจจัยลบมีเหมือนกันนะครับความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ยืดเยื้อนะครับก็จะกระทบต่อการค้าและเศรษฐกิจ